เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เบล็คโต วันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์ทะลุฟ้านะทุกคน เออ ก็ วันนี้ก็มีชุดของ น้องจือเหยียนเข้ามาใหม่เนาะกับอีกหนึ่งกิจกรรมที่ มันได้เข้ามาสู่เซิร์ฟเวอร์เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันทีละอย่างเลยเนาะก็ตอนนี้ก็มีตัวละครอย่างจือเหยียนเข้ามา ของให้เราทำการจับจองเนาะก็ ดูจากสีแล้วทุกคนคิดว่าสีมันใครอ่ะ อืม ก็ลองลองเดาๆดู สีเหมือนใครกันนะ เออ ชุดแบบแดงๆอ่ะ เออ ก็ แน่นอนว่าเหมือนกับเจเมแน่นอนเนาะสำหรับชุดของน้องจือเหยียน อ่า เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า ภายในชุดก็แบบว่า โอ้โห จะว่าไงดี สีแดงออราวมากเลยอะ โอ้ สวยจัดเลยว่ะ มี cutscene ให้ดูไหม ดูได้ไหม อ่า cutscene เหมือนยังดูไม่ได้ แต่หลังๆมานี่เหมือน cutscene จะเริ่มดูไม่ได้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเรารับตั๋วฟรีไปก่อนเลย ให้สุ่มสุ่มเล่นๆสักหน่อยดิ เออ เผื่อเผื่อจะได้แบบตัวที่สองอะไรอย่างเงี้ย ได้หรือเปล่า โอ้โห เราเองก็หวังสูงกันไปหน่อยเนาะ ก็ ภายในการสุ่ม skin ในรอบนี้ก็จะมี ถุงมือให้ด้วย นี่จะเป็นถุงมืออันนี้ อ่ะ แต่มัน แต่มันไม่ขึ้นให้ดูเนี่ย เสียดายมากๆเลย น่าจะสวยอยู่ แล้วก็มีถุงมือสีแดงด้วย นี่นี่ เหมือนเดิม ไอ้ ไอ้ ไอ้ของพวกนี้มันไม่ค่อยมีใครมีกันหรอก เซิร์ฟเวอร์ผมยังไม่ค่อยจะมีกันเลย ต้องสุลต่านแบบสุลต่านจัดๆอะ อ่า นี่ อันนี้ก็จะเป็นชุดสีแดงเนาะ นี่ถามว่าสวยไหม ผมมองว่าสวยมากเลยนะ ก็จะเป็นสีแดงดำเนาะ แล้วก็เป็นลายไฟด้วย เออ เอ้ย แต่อย่างนี้มันดันมีถุงมือขึ้นมาให้ดู แม่งแปลกๆ แล้วก็หลังจากที่มีชุดสีแดงเข้ามามีอะไรอีกไหม อ่า เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็เหมือนจะมีเพียงเท่านี้นะ สำหรับชุด อืม ก็มีแค่ถุงมือกับชุดเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอัพไปถึง ห้า ดาวลุงเนาะ ก็จะได้เป็นพื้นหลัง นี่ ก็จะเป็นพื้นหลังในช่วงที่แบบว่าอยู่ในสำนักเนาะ ก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นที่ที่จือเหยียนมาเก็บสมุนไพรเอาไปกินละมั้ง ที่ตอนที่แบบเจอเซียวเหยียนครั้งแรกอะ น่าจะใช่นะ เพราะว่า ในบรรดาสวนพวกนี้น่าจะเป็นสมุนไพรหมดเลย อืม แต่ต้องอัพถึงห้าดาวลุงนะ โอ้โห ใช้เศษเยอะแน่นอนเนาะ แล้วก็ไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาเหมือนกันเนาะ นั่นก็คือนี่เลย ก็จะเป็นกิจกรรมในการสุ่มนะนะ เออ ก็กิจกรรมในการสุ่มรอบนี้ก็มันจะเหมือนรอบก่อนหน้านี้นะที่ผมได้ทำการสุ่มไปเนาะ ที่แบบว่ามันจะให้เป็นเศษขนนกเนาะ แต่ในรอบนี้เหมือนจะให้เป็นเศษที่แบบว่าเป็นเหมือนไฟไหม แล้วก็เป็นรูปกลมๆแล้วมีสัญลักษณ์รูปดาบอยู่ตรงนี้ด้วย ก็เดี๋ยวเราลองไปดูสักหน่อยนะว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ ก็ในการสุ่มในรอบนี้ก็จะมี artifact ด้วยสีแดง แล้วก็เป็น artifact สีทอง แล้วก็เป็นเศษเนาะ เศษก็มีทั้งหมด หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ หนึ่ง สอง สี่ แปด แล้วก็ สิบห้า เนาะ ที่เหลือก็จะเป็นที่อัพอุปไออุปกรณ์ของเราละ แล้วไอแต้มพวกนี้ก็สามารถเอามาแลกของได้เหมือนกันเนาะ เออ ก็แลกเป็น artifact ของตัวพิเศษนะ แล้วก็แลกเป็นที่เลือกตัวพิเศษ เออ แล้วก็มีที่เลือกของ artifact สีแดง แล้วก็เป็นที่สุ่ม artifact สีแดงเนาะ แล้วก็เป็นวงแหวน เออ ไม่ใช่วงแหวนดิ เป็นแหวน เออ เป็นแหวนที่ใช้ในการสุ่มกาชา ก็ถ้าถามว่าแลกอะไรคุ้มสุดนะ ผมคิดว่าแลกที่สุ่มตัวละครก็น่าจะคุ้มเหมือนกันเนาะ สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเร่งในการอัพดาวนะนะ เออ ก็วันนี้ผมมีเตรียมเอาไว้ทั้งหมดอยู่ สามสิบห้า อัน ก็เดี๋ยววันนี้จะผมจะมาทำการสุ่มแล้วก็แลกของให้ดูเลยก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวระยะระยะเวลาของกิจกรรมมันจะหมดแล้วนะ อ่ะ ก็ในการสุ่มก็จะมี step up ด้วยเหมือนกันเนาะ ก็จะเป็น ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แล้วก็ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองร้อย อันนี้มันคืออะไรนะ ผมขอดูหน่อย โอ้ อันนี้ก็จะเป็น field ที่ใช้ในการต่อสู้ พี วี พี เนาะ เฮ้ย มันก็สวยอยู่นะ อันนี้มันก็แอบแอบเป็นขั้นๆไป เออ เพราะแต่ละ field จะไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นแบบ field ธรรมดา อันนี้อาจจะแบบดูดุดันขึ้นมาหน่อย แล้วก็อันนี้จะแบบจะดูสวยมากมีวิญญาณ เออ แต่แอบน่ากลัวอยู่เนาะ ไป เราไปลุยกัน แต่เราก็มีไม่ถึง สี่สิบด้วยนะ เออ มีเพียงแค่ สามสิบห้า เอง อ่ะไป สุ่ม สิบโล เฮ้ย ยังไงจังหวะนี้ปุ๊บ อุ้ย ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มาเลย โอ้โห ดวงดีมากเลยนะทุกคน ผมได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มาอันนึง โอ้ย อย่างนี้หวานเจี๊ยบ อ่ะ ภายในการสุ่มเราก็สามารถกด skip ตรงในส่วนตรงนี้ได้นะ เราก็กด skip ไปเลย แล้วเราก็กดไป ปุ้ม โอ้โห ได้ หกสิบ ด้วยทุกคน เฮ้ย แม่งดวง ดวงเรามาว่ะ แล้วก็รับที่สุ่มอันนี้อีกห้าอันฟรีๆเนาะ ไป ปุ๊บ โอ้ รอบนี้เกลือละ เมื่อกี้ดวง ดวงดีเยอะละ รอบนี้เลยเกลือ ก็เลยอีกห้าอันก็สุ่มทีละครั้งไปเลยเนาะ ปุ๊บ ได้มาสองงี้ ได้มาสี่ เรียบร้อย ก็หมดแล้วเนาะ ก็ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ห้าสิบหก แต้มนะ ถ้าถามมาแลกอะไรคุ้มในส่วนตรงนี้นะ ผมคิดว่าแลกแหวนคุ้มแน่นอนเลย แหวนนี่มันแลกได้กี่วงนะ แลกได้ สิบสอง วงเนาะ สิบสอง ห้า เลยเหรอ อันนี้ก็ สิบไหม สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ วง แหวน หกสิบ วงก็การันตีหนึ่งทองแน่นอนหนึ่งตัว ก็แลกอันนี้ก็น่าจะคุ้มอยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะจะได้ artifact สีทองก็สามารถแลกได้เนาะ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้อยากได้ artifact สีทองอยู่แล้ว หรือถ้าเกิดว่าใครอยากได้การันตีตัวสีทองเลย เออ นี่ก็คือการันตีตัวสีทองเลยเนาะ ก็ประมาณเท่าไหร่ สองตัวเลย อันนี้จะเป็นแบบการันตีแบบสุ่มเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการันตีแบบเลือกได้ เออ ใครอยากได้แบบไหนก็สามารถซื้อกันไปได้เลยนะ ส่วนตัวผมนะนะ อืม ส่วนตัวผมผมขอซื้อเป็นอันนี้ละกันนะ สองร้อย ถ้าเกิดว่าถามว่าทำไมผมถึงซื้ออันนี้ สองร้อย นะ เพราะว่าอันนี้มันการันตีตัวสีทองแน่นอน หนึ่งตัวเนาะ รวมไปถึงถ้าเกิดว่าเราซื้อแหวนเราจะได้เพียงแค่ หกสิบ หกสิบ วงเท่านั้น แล้วก็ภายใน หกสิบ วงเนี่ย คือมันอาจจะออกก่อนหรือออกหลังก็ได้แล้วแต่ดวงเนาะ แต่ส่วนตัวผมส่วนใหญ่มักจะโดนการันตี เพราะงั้นผมจะแลกเป็นอันนี้เลยก็แล้วกัน อ่า แล้วผมก็แลกแหวนต่อ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็เมื่อกี้เราได้ที่สุ่มเจเหยียนมาใช่ไหม เดี๋ยวเราไปสุ่มเจเหยียนเล่นๆสักหน่อยสักห้าโลแล้วกันเนาะ ไป เผื่อจะหลุดมาได้เอามาอัพดาวต่อ เฮ้ย ยังไงครับจังหวะนี้ โอ้ย เกลือเกลือไปดี โอ้ย หลุดรัวๆ อย่าลืมนะว่าใคร ถ้าเกิดว่าใครที่เก็บไอ้ตัวนี้ไว้มัน มันดองไม่ได้นะ เออ ระวังกันด้วยนะ เพราะว่ารอบก่อนผมตัวหายหมดเลย เศร้าๆเลย ปะโถเอ้ย บ้าจริง ตอนนั้นเป็นเพียงเพราะว่าเราประมาทด้วยแหละ เราคิดว่าเรามันสามารถดองได้อะ ก็เดี๋ยวเราไปสุ่มตั๋วกันด้วยเลยเนาะ เพราะไหนๆก็เราก็ได้มา สิบวงแล้วเนาะ ก็ได้ สิบโลก็ดีไหม สังเกตดูว่าผมสุ่มไปเพียงแค่ เก้า สเต็ปเท่านั้นเอง ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าแลกมา หกสิบ วง เราก็อาจจะได้ตัวสีทองแค่หนึ่งตัวเนาะ แต่ในส่วนตรงนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว เพราะเราเลือกที่สุ่ม เอ เอส อาร์ มาเลย อ่า เห็นไหม สุ่มมันก็จะแบบมีออกม่วงๆนะ แต่ส่วนใหญ่ก็บางทีก็ออกการันตีเลย บางทีก็ออกก่อนเนาะ มันอยู่ที่ดวงของคนจริงๆนั่นแหละ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันสักหน่อยละกันสำหรับสองอันนี้ อ่ะ ดูว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างไป โอเค ได้เป็นอาจารย์เนาะ แล้วก็เป็นตัวผู้หญิงอีกตัวหนึ่ง เป็นตัว ยิงธนูระยะไกลเนาะ อืม ก็หลักๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับรีวิวกิจกรรมใหม่แล้วก็เป็นชุดของจือเหยียน ชุดใหม่เนาะ เออ ชุดแบบ ท่านแม่นะ เออ พี่สาวอะ เออ โอเค ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจ้านี่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ